ฟนไปมีมือที่ 3 แต่ไม่ยอมเจอหน้าเราล่ะคะนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรคะจงจำไว้ว่าถ้าแฟนของคุณไปมีมือที่ 3 แล้วเขาเนี่ยหนีจากคุณไปไม่อยากเจอหน้าคุณต่างๆ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือหยุด จริงๆมันต้องหยุดตั้งแต่วันแรกด้วยครับ หยุดตามครับ คนคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณไปไปอยู่กับมือที่ 3 และถ้าคุณต้องการให้เขากลับมา มันจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ 3 อย่างครับ 1ครับเขาต้องรู้สึกว่าตัดสินใจผิดครับ ที่ทิ้งคุณไปครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าหลังจากนี้ในเรื่องของการเงิน ใครที่ยังสนับสนุน support คุณต้องหยุดครับ2ครับงดเรื่องบนเตียงครับ2ครับเขาจะต้องมองเราเป็นมิตรก่อนครับ หมายความว่าในวันที่เขาไปมีมือที่ 3 ถ้าคุณต้องการจัดการปัญหาให้เร็วที่สุด อย่าทำตัวเป็นปรปักษ์อย่าทำตัวเป็นศัตรูนะครับ คนฉลาดที่สุดคือคนที่วางแผนแนบเนียนและแยบยลที่สุด อย่าทำตัวเป็นปรปักษ์แต่จงทำตัวเป็นมิตร ฉันเข้าใจอะว่าบางทีเนี่ยคุณอยู่กับฉันบางครั้งเราก็ทะเลาะกันบ่อยอะแล้วบางครั้งฉันก็อาจจะทำให้คุณอารมณ์เสีย บางครั้งเราอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ในส่วนนี้ฉันเข้าใจว่าคุณอาจจะหาคนอื่นมาตอบสนองความสุขของคุณ ไม่เป็นไร อันนี้ฉันเข้าใจเลย เคารพในการตัดสินใจของคุณ เพื่อทำอะไรครับทำให้คนเนี่ยลดกำแพงในใจก่อน 3ครับจงโชว์การพัฒนาตนเองครับ อย่างต่อเนื่องครับ โชว์ชีวิตที่มันเป็นขาขึ้นของคุณนะชีวิตที่มันกำลังมีความสุขนะครับ กระดีกระดานะครับ ชีวิตที่คุณกำลังปรับลุคใหม่เปลี่ยนลุคใหม่เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ คุณกำลังปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย คุณต้องโชว์เลยครับ โชว์ลงไปในโซเชียลมีเดีย จริงๆ เรื่องนี้ไปทบทวนนะครับในคอร์สปราบมือที่ 3 กับคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า มันมีวิธีการนะครับ มันมีกฎของการเชื่อมสะพานความคิดอะไรต่างๆ มันมีกฎของสังคมบริบทอะไรต่างๆ มันมีเทคนิคเยอะครับนะครับครูคมพูดคืนนี้ก็ไม่หมดครับนะครับ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ